ของฝากจากสารคาม มียอดบักอีหุ่ม มีผักอีเลิศ สายบัว ใบบักหูดไหมจ้าปื๊ด มีแต่ใบบักหูดหลายคักหลายแน่ อันนี้มันอีหยังเลยจ้านี่โอ้ใบบักขาม เอาไว้ใส่ต้มไก่เพิ่นว่า พี่สาวฝากมาให้ตาบ้านเฮาจ้ะแล้วเบิ่งใบบักขาม อันนี้มันอีหยังเนาะบัดนี้มาห่อหลายอันหลายอย่างแท้บัดนี้
ไม่ค่ะต้องแกะต้องเทไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่เทให้ลูก อันนี้จะเป็นผักไส้แม่มงามค่ะจ้ะ เบิ่งผักไส้ ผักไส้ อันนี้มันหยังเนาะมาห่อคือข้าวใหญ่แท้บัดนี้ค่ะ โอ้ อันนี้ผักติ้ว บื้อผักติ้วจ้า ผักติ้วแม่เป็นตาซุปแซ่บแท้บัดนี้เนาะ น้ำลายสอละอีพ่อข่อยเอ้ย นี่แหละ น้ำลายสอแล้วจ้า อันนี้จะเป็นบักพริกดิบ บักพริกดิบ บักพริกดิบใส่ซุปผักติ้วเลยจ้า เบิ่งบักพริกดิบเพิ่น อันนี้แม่นหยังเนาะมาแม่ นี่ให้มา เอากรรไกรมา เป็นแม่นคนเก่ง ทำแบบนี้ตัวพ่อนี่ทำแบบนี้ เอาโอเค อันนี้ก็สายบัวอีก โอ้ สายบัวข่อย สายบัวเราเบิ่งจ้ะ เบิ่งสายบัวตัว สายบัวบ้านเฮา แกงก็แซ่บเด้จ้ะ เบิ่ง เพิ่นได้ บักเขีย บักเขียเทศ บักเขีย บักนาว อย่างละหน่วยสองหน่วยจ้ะ สองฝาก นี่อีหยังนี่เนาะ บัดนี้มันข่า ข่า ข่าก็หลาย ของฝากจากสารคามเด้อจ้าวันนี้ หอมๆเดี๋ยวหัวปีนี่สิหาไก่มาหมกใส่แซ่บๆเลยจ้ะ อันนี้แม่นหยังนี่เนาะ บัดนี้เนาะ ยาปลอมฝากอีหยังนี่แม่แม่จ๋า อุ้ยนี่ใบตอง ใบตองก็ได้มาจ้า ใบตองมาหมกไก่ อันใดอีกจ้า อันใดอีกเนาะ อันนี้เนาะ พืดมาหลายแท้เนาะ อันใบอันนี้เพิ่นจะโซน ใบบักอีหุ่มจ้า แต่เพิ่นก็ลวกหวานเด้จ้านี่ ใบบักอีหุ่ม ใบบักอีหุ่ม ผักอีเลิศจ้า ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ ถ้าห่อแบบนี้เพิ่นจะเอาไว้ที่ ได้นานเด้อจ้า ใส่ตู้เย็นไว้ห่อใบตองแล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นเด้อจ้า ผักอีเลิศ เพิ่นก็จะแซ่บ อันนี้ยอดบักตูมจ้า ยอดบักตูม
แม่มันลงยังอ่ะ
ยอดบักตูม ยอดบักตูม ยอดผักหวาน ผักหวานก็มีจ้า ผักหวาน แซ่บๆเลยเมนูมื้อนี้มี มีแต่ผักล้วนๆเลย อันนี้มันหยังนี่จ้านี่ผักเขีย ผักเขีย โอ้ ขอบคุณมาชมคลิปด้วยจ้า ผักงามๆ ผักงามๆมาฝากจ้า